สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทำอ่อมหมูสู่กินนะครับ นี่เลยครับ เครื่อง ทำง่ายๆ นะครับ อยู่ง่ายกินง่ายครับ เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอ ครัวบ้านๆ ครัวบ้านนอกครับ อย่าว่ากันเด้อครับ นี่นะครับ ครัวบ้านนอกบ้านนอกนี่นะครับ ไม่ได้เลิศหรูครับ คั่วก่อนนะครับ เอาไปคั่วก่อน ตำพริก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด คั่วก่อนนะครับ คั่วให้มันหอมๆ ก่อน โอ้ หอมนะ อ่อมหมูใส่ผักอิเลิดเด้อครับ มื้อนี้ ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกายามแลง กินเองข้าวแลงครับ เช้าป่นปลาดุก นี่ โอ้ หอมคักนะ ผมจะเอาน้ำใส่ในครกนะครับ น้ำล้างครก สูตรบ้านๆ เนี่ยนะครับ ไม่ได้เลิศหรูนะครับ คั่วก่อน หอมแล้ว หอมแล้ว คั่วให้หมูสุกหอมก่อนนะครับ หอม หอม คั่วหอมๆ ก่อน นี่ เราก็ได้ใส่น้ำไปแล้วนะครับ น้ำล้างครกเมื่อกี้นี่แหละ น้ำหน่อยโพดบ่ น่าจะน้อยไปหน่อย ถ้ามันแซ่บ ใส่น้ำอีกก่อนจักหน่อย เพื่อมันแห้ง อ่อม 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 รอสักครู่นะครับ เราจะใส่เครื่องปรุงและใส่ผัก ค้างไว้ฝาโคกนี่ก่อนเป็นหยัง หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาครับ นี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ใส่ลงไป ใส่สองยี่ห้อเลยครับ นี่อีกยี่ห้อหนึ่ง นี่เค็ม ไป ใส่นี่จักหน่อย นัว ขาดบ่ได้ครับ เนี่ย ขาดบ่ได้ ใส่หลายแซ่บหลาย โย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  ช้างมา ช้างมา ผักอีเลิดครับ ผักอีเลิด ใส่เป็นใบเลย บ่ต้องหั่น เบิ่งนะครับเด้อ นัวแล้วบ่ ใส่เครื่องปรุงแล้ว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องปรุงแล้วเราก็จะใส่ผักนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ต่อไปเราจะไปตักใส่ถ้วยกินเลยนะครับ ใส่เป็นใบจั่งซี้โลดครับ ผักอีเลิดบ่ต้องหั่น อ่อมอีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนกินกันเลยนะครับ ยั่วๆ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว หน้าตาครับ อ่อมหมูใส่ผักอีเลิด มืดไปหน่อยครับ มันค่ำแล้ว ซิมเลยครับ อื้อหือ นัวนัว หอมผักอีเลิด มีหัวปลี มีข้าวครับ อันนี้ของดีเมืองสกลนะครับเนี่ย ส้มตีนงัวครับ ทั้งส้มตีนทั้งหนังนะครับ เขามาเฮ็ดส้มตีนครับ ของดีเมืองสกลครับ ทางบ้านผมครับ ทางบ้านข้อยเด้อ สกลนครเด้อพี่น้อง ส้มตีน ส้มตีนครับ แซ่บอีหลี กึดๆ ครับ อื้อหือ อ่อมหมูก็แซ่บ ส้มตีนก็แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องชาวแม้ว มีแต่แนวแซ่บๆ เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ พี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ